เยอะอยู่ครับแต่ไม่รู้ปลาอะไรครับ ช่างการครับ คนตกปลาครับ ยังไม่เห็นตัวฮะยังไม่เห็นตัว มาใต้แพแล้วครับ
จุ่มไปจุ่มไป
จุ่มไปอีกจุ่มลงจุ่มไปข้างล่างน่าอยู่เฉยๆก่อนดิ ให้อยู่เฉยก่อน ล่องฮะตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้ ตึงไว้เอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยมันหน่อย
เฮ้ยเบรกมันปรับของมันเองอัตโนมัติอ่ะ
ปล่อยมันหน่อยใช่
หาย
ปล่อยมันหน่อยปล่อยมันหน่อย ใจเย็นๆลูกพี่ ดูดิ จะมีน้ำหน้าไหม เฮ้ยหูไม่ต้องขนาดนั้นหรอกลูกพี่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆให้มันหมดแรงให้มันหมดแรงให้หมดแรงดีกว่า ให้หมดแรงดีกว่าเพราะมันมามันขึ้นแล้วมันขึ้นมาแล้ว ปั่นมาเรื่อยๆปั่นมาเรื่อยๆ เออ
มันขึ้นมาถึงนี่ตัว
ปั่นมาเรื่อยๆนะอยู่เฉยๆดิ นายต้องอยู่เฉยๆ ถ้าดิ้นปุ๊บนะสะบัดทีเดียวเลย ไปเลยอย่างไอ้ท็อป ช้อนอะ กำลังกำลังครับ ใต้แพนะใต้แพนะแต่ยังไม่เห็นตัวปลา action นะตอนนี้น่าจะใหญ่ น่าจะน่าจะ ต้องตึงเลยเว้ย
อืมตึงอยู่ ตึงจะกดแขนแล้วเนี่ย
ต้องตึง ฮะ
ตึงจะกดแขนแล้ว
เฮ้ยมาอยู่เฉยๆก่อนโฮ
หลบหลบเองนี่
อย่าดิ้นอย่าดิ้น หลายมุมแล้วเกินเฮ้ย นี่ปั่นขึ้นมาป่ะเนี่ยฮะ
ปั่นปั่นแล้วมันก็ดึงลงไปอีก
ดำเยี่ยมเลยว่ะเฮ้ยตรงกลางว่ะ ตรงกลางตรงกลาง
ไอ้ปล่อยปล่อยเนี่ยเราเล่นขนาดนี้แหละทางการ
ตัวใหญ่ว่ะ
บ่วงปลา เอาเอาโคก โคกเอา เอาโคก
เอ้ย
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัวฮะ วันนี้เรามีลาบวันนี้เรามีลาบ
เฮ้ยสุดยอดจริง
ดูหน้าดูหน้าดิ
ฮอต
เยี่ยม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  เยี่ยมมันเป็นของเราอีกแล้วใช่ไหม
มันเป็นของเราเว้ย
มันเป็นของเรา แจมเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหปวดขาไปเลย ผมโดนสองตัวนี่หว่า
โหแม่งอยู่เลยมั้ง
เฮ้ยนายกหน่อยนะเว้ยสะบัดทีเดียวนะเว้ยระวังเข้าเนื้อ ผุ
ติดหมูกเลยเนี่ย